ค่ะ สวัสดีนักเรียนนะคะ วันนี้เราก็จะมาเริ่มเรียนบทใหม่กันนะคะ เป็น Unit สี่ นะคะ หรือว่าบทที่ สี่ นั่นเองนะคะ อ่ะ วันนี้เราจะเรียนแค่คำศัพท์ก่อนนะคะสำหรับบทที่ สี่ นะคะ มีชื่อบทว่า Don't ever give up นะคะ เหมือนในหน้าจอเลยนะคะ Don't ever give up เนี่ย ก็จะแปลว่า อย่า give up นะคะ เวลาเราเอาคำว่า don't ไปเติมหน้าอะไรก็จะแปลว่าอย่า ถึงจะแปลว่าไม่นั่นเองนะคะ เช่น ถ้าครูบอกว่า don't eat คืออย่ากิน don't speak ก็คืออย่าพูดนะคะ don't go home now อย่าเพิ่งกลับบ้านตอนนี้นะ อะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนประโยคนี้นะคะ don't give up นะคะ give แปลว่าให้ up แปลว่าขึ้น don't give up ไม่ได้แปลว่าอย่าให้ขึ้นใช่ไหมคะอ่ะ give up เนี่ยจริงๆแล้วนะคะ มันเป็น phrasal verb นะคะ phrasal verb ที่เรากำลังจะเรียนกันในบทนี้ เราไม่สามารถเอา verb กับ preposition สองตัวมาต่อกันแล้วแปลตรงๆได้นะคะ phrasal verb เนี่ยเป็นคำที่ประกอบกันแล้วเนี่ยจะแปลไปแบบคนละโลกเลยนะคะ แบบไม่ได้มีความหมายตรงกับภาพที่เห็นซึ่งจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันนะคะ บทนี้แนะนำเลยว่าโยน Google Translate ทิ้งไปเลยนะคะ เพราะว่าไม่มีประโยชน์นะคะอ่ะเราจะใช้แอปอะไรแปลนะคะ นักเรียนลอง search แอปที่มีชื่อว่า LineDict นะคะเดี๋ยวครูจะเขียนให้นะ LineDict นะคะมันจะเป็นของ Line นั่นแหละนะคะ เข้าไปใน App Store แล้วก็เออหรือ Google เอ่อ App Store หรือว่าอะไรนะเขาเรียกว่า Play Store ก็ได้นะคะ เข้าไปนะคะ นอกจากมันจะแปลคำศัพท์ให้แล้ว มันก็จะมีตัวอย่างประโยคที่แบบประกอบด้วยคำศัพท์นั้นด้วย เวลาครูสั่งให้ทำการบ้านแบบแต่งประโยคนักเรียนก็สามารถเอาไปดัดแปลงเป็นประโยคของตัวเองได้นะคะ LineDict ก็ถือว่ามีประโยชน์พอสมควรนะคะเดี๋ยวเราไปดูหน้าต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยหก นะคะ แล้วก็จะเริ่มจดตั้งแต่ตรงนี้นะคะ ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะอ่าเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เรามาดูที่หมวดแรกนะคะ ก็คือหมวดคำนามนั่นเองนะคะ เรียกว่า noun นะคะอ่ะอย่างเช่นคำแรกนะคะ ก็คือคำว่า hardship hard ปกติจะแปลว่ายาก ship แปลว่าเรือ แต่อันนี้ไม่เกี่ยวกันกับเรือแข็งเรืออะไรนะคะ hardship นะคะ พอแปลเป็นคำนามก็จะแปลว่าความยากลำบากนั่นเองนะคะอ่ะต่อไป relationship สังเกตเนาะ เวลาเราใส่ ship ship เข้าไปมันก็จะกลายเป็นคำนามนะคะ อันนี้นักเรียนก็ไปเขียนแปลลงในสมุดนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็เป็น phrasal verb นะคะ phrasal verb ก็คือตัวที่ครูบอกว่าเวลา verb กับ preposition มันมารวมกันเนี่ย ความหมายเนี่ยมันจะแปลไปคนละเรื่องเลยนะคะ ก็เริ่มต้นตั้งแต่คำว่า go through นะคะ break up นะคะ ถ้าเราใส่ใน Google Translate ลงไป มันก็จะแปลให้นักเรียนตรงๆเลยนะคะ อย่างเช่นครูเห็นน้องๆเขียนให้ครูอย่างเช่นคำว่าร้องเพลงเพราะใช่ไหมคะ มันเขียนว่า sing because ครูงงอะไรว่า sing because sing แปลว่าร้อง because แปลว่าเพราะ sing because ร้องเพลงเพราะอย่างนี้ เห็นไหมโทษของการใช้ Google Translate นะคะ นักเรียนก็ระมัดระวังเนาะอ่ะอย่างเช่นคำว่า break เนี่ย break แปลว่าทำให้พังใช่ไหมคะ up ก็แปลว่าขึ้น break up ก็ไม่ได้แปลว่าพังขึ้นนะคะ break up ก็แปลว่าเลิกกันนะคะอ่ะอย่างเช่น I I want to break up with you ฉันอยากจะเลิกกับเธอนะคะ หรือว่า they broke up last time นะคะ broke break broke broken มันเป็น verb สามารถผันได้นะคะ go ก็ผันเป็น went gone ได้ break broke broken ได้นะคะ carry on ไปดูแปลใน Line Dict นะคะ ว่ามันแปลว่าอะไรนะคะ lead someone on lead แปลว่าพา หรือว่านำไป on แปลว่าขึ้นข้างบน พาใครสักคนขึ้นข้างบนหรือเปล่า ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ ลองไปดูความหมายว่ามันแปลว่ายังไงเนาะ ต่อไปหมวดต่อไปนะคะ เป็นหมวด verb บวก preposition นะคะ อันนี้ก็จะไม่ค่อยยากเท่ากับ phrasal verb เท่าไหร่นะคะ อย่างเช่น argue about ก็คือโต้เถียงเกี่ยวกับนะคะ ask for ask แปลว่าถาม for แปลว่าเพื่อ ask for ไม่ได้แปลว่าถามเพื่อนะคะ ask for แปลว่าขอนะคะ แล้วก็แปลที่เหลือดูนะคะ มันจะมาเป็นคู่กันแบบนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ useful expressions นะคะ ก็คือเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะคำแสดงความรู้สึกที่เป็นประโยชน์นะคะ คำแรกก็คือคำว่า cheer up นะคะ จะมีเครื่องหมายตกใจด้วยนะคะ cheer up นะคะ คือการบอกว่าสู้ๆนะคะ หรือว่าเป็นการให้กำลังใจนะคะ ก็จะอ่ะเขียนมาแล้วกัน feel down รู้สึกลงหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ ลองไปหาดูนะ ต่อไปนะคะ sympathize นะคะ แปลว่าการแสดงความเห็นอกเห็นใจนะคะ อย่างเช่น I understand what you're feeling I understand เขาฉันเข้าใจ เข้าใจว่าอะไรนะคะ ก็เขียนคำแปลมาให้ครูนะคะ ต่อไป minimizing กับ encouraging minimize แปลว่าทำให้เล็กลง เหมือนทำเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องเล็กนะคะ encourage ก็คือการให้กำลังใจนะคะ อย่างเช่น ถ้าพูดว่า it's not the end of the world นะคะ แล้วก็ตามด้วยคำว่า cheer up มันจะแปลว่าอะไรนะคะ ก็จะมีประมาณเท่านี้นะคะ ก็คือให้เขียนตั้งแต่คำว่าคำ noun นะคะ hardship นะคะ ตั้งแต่ noun เลย hardship ไปจนถึงคำว่า it's not the end of the world cheer up ตรงนี้นะคะ ถ้าดูในหนังสือนะคะ ก็คือเริ่มจากตรงนี้นะคะ หน้า หนึ่งร้อยหก จนถึงตรงนี้แค่นั้นพอนะคะ ไม่ต้องจดมากไปกว่านี้นะคะ เอาเท่านี้เท่าที่จำเป็นพอนะคะอ่ะพอทำเสร็จนะคะ เขียนคำแปลเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปให้ครูนะคะ ถ่ายรูปที่เราเขียนพร้อมคำแปลนะ ลงแล้วก็ส่งลงใน Google Classroom ส่งให้ทันเวลานะคะ ครูแบบว่าคือให้งานนักเรียนง่ายมากนะคะ แล้วก็นักเรียนก็ช่วยเหลือครูด้วยแล้วกันเนาะ แล้วก็การที่เราทำการบ้านเองจดเองอะไรต่างๆ ลงในสมุดเนี่ย เวลาสอบซึ่งมันเป็นออนไลน์แหละ ครูก็ห้ามไม่ได้หรอกถ้านักเรียนจะเปิดหนังสือนะคะ ครูก็อนุญาตให้นักเรียนเปิดหนังสือเลย เปิดอยากเปิดอะไรเปิดนะคะ เป็นการสอบแบบใหม่สำหรับนักเรียนนะนะคะ รู้ไหมขนาดครูให้พวกเราเปิดสมุดหนังสือดูรอบที่แล้วนะคะ unit หนึ่งถึงสามเนาะ ได้คะแนนไม่ถึง สิบ กันเยอะมากนะคะ มันเป็นเพราะอะไรนะคะ ขนาดเปิดสมุดหนังสือแล้วนะนะคะ ก็ลองพิจารณากันดูนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเออเราเรียนแบบนี้ด้วยหรือเปล่า มันเลยแบบเออไม่ค่อยเข้าใจใช่ไหม แต่ว่า เออนักเรียนก็ลองเหมือนลองเปิดใจดูนะคะ ครูแบบพยายามสอนง่ายที่สุดแล้วนะคะ อย่างเช่นคำศัพท์อะไรเงี้ย เปิดไปเปิดดูนะคะ แล้วก็ทำยิ่งเราทำด้วยตัวเองฝึกด้วยตัวเองไม่ใช่แบบรอครูเฉลยอย่างเดียวใช่ไหมเออเราก็จะเกิดทักษะการจำแล้วก็ความเข้าใจนะคะ ก็อยากฝากไว้เท่านี้เนาะนะคะ เดี๋ยวคาบหน้านะคะครูจะมาเฉลยนะคะ งานนี้ครูให้ไปเลย ห้า คะแนนนะคะ นักเรียนก็ทำแล้วก็ถ่ายรูปให้ครูส่งส่งให้ครูดูแค่นั้นนะคะ โอเค see you next time bye.